แสงไฟบนเวทีสว่างวาบ เสียงหัวเราะดังสนั่น แต่นอกเหนือจากหน้ากากแห่งความตลกขบขัน ตลกชื่อดังอย่างน้าเดชผู้เป็นที่รักของคนไทยทุกคน กลับมีความลับสุด extreme ซ่อนอยู่ วันหนึ่ง ขณะที่เขาขับรถลัดเลาะไปตามถนนสายชนบทอันเงียบสงบ มุ่งหน้าสู่กระท่อมไม้เก่ากลางหุบเขาอันห่างไกล ที่นั่นคือสนามฝึกส่วนตัวของเขา น้าเดชปีนขึ้นไปบนหลังคาที่ลาดชัน ยืดเส้นยืดสาย ราวกับนักกายกรรม ก่อนจะเปิดกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าสีสันสดใส และสิ่งสำคัญที่สุด เตารีดไอน้ำ เขาเริ่มการแสดงอันน่าทึ่ง คือการรีดผ้าท่ามกลางสายลมแรง และวิวทิวทัศน์อลังการ การรีดผ้าด้วยท่ายาก ทั้งการสวมเสื้อขณะยืนขาเดียว การพลิกตัวไปมาระหว่างรีดแขนเสื้อ หรือแม้แต่การรีดผ้าห่มผืนใหญ่ม้วนเดียวจบ ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความแม่นยำและความคล่องแคล่วจนน่าตกใจ ขณะที่เขากำลังจะจบด้วยการรีดปลอกหมอนขณะห้อยหัวลงมาจากขอบหน้าต่าง จู่ๆ เสียงโดรนก็ดังขึ้น ป๋อง นัก Vlog สายบุกเบิกที่กำลังถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับสถานที่ลับที่คนไม่ค่อยไป บังเอิญบินเฉียดมาพอดี ป๋องเห็นเงาร่างประหลาดกำลังปีนป่ายและรีดผ้าบนหลังคาอย่างเอาเป็นเอาตาย โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือน้าเดชคนดัง วิดีโอที่ป๋องอัปโหลดลงโซเชียลกลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน ผู้คนต่างสงสัยว่าชายประหลาดที่หมกมุ่นกับการรีดผ้ากลางที่โล่งแบบนี้คือใคร บางคนคิดว่าเป็นการแสดงกล บางคนว่าเป็นการทดสอบอุปกรณ์ บางคนถึงขั้นเชื่อว่าเป็นเอเลี่ยน น้าเดชเห็นวิดีโอแล้วถึงกับเหงื่อตก ไม่ใช่เพราะอากาศร้อน แต่เพราะความลับที่เขาหวงแหนกำลังจะถูกเปิดเผย น้าเดชตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาถนัดที่สุด สร้างเสียงหัวเราะ คืนต่อมา น้าเดชปรากฏตัวในรายการทอล์กโชว์ยอดนิยม ด้วยสีหน้าเรียบเฉย เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดอย่างขำขัน ปนกับความหวาดเสียวที่ถูกจับได้ ก่อนจะประกาศว่า ต่อไปนี้ผมไม่ใช่แค่น้าเดชคนตลก แต่คือน้าเดชนักรีดผ้าผาดโผน ผู้ชมทั้งสตูดิโอและทางบ้านหัวเราะจนน้ำตาเล็ด แต่ก็อดทึ่งในความสามารถและความกล้าของเขาไม่ได้ เรื่องราวของน้าเดชกลายเป็นตำนานบทใหม่ที่แสดงให้เห็นว่าทุกคนมีความหลงใหลในแบบของตัวเอง แม้จะแปลกประหลาดแค่ไหนก็ตาม แต่ที่แน่ๆ หลังจากนี้แฟนคลับคงต้องเตรียมพร้อมรับชมศึกรีดผ้าชิงแชมป์โลกในอีกไม่นาน